เราจะมาชี้เป้าแล้วก็บอกแหล่งค้าส่งโรงงานให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะสนใจเกี่ยวกับกระเป๋า
สนใจ
เราก็จะแนะนำเป็นเมืองกวางโจว ตงกวน
ตรงกวน
แล้วก็หางโจวนั่นเอง แต่ว่าจะแนะนำเป็นที่กวางโจวเป็นหลัก เพราะว่าหนึ่งเลยเดินทางสะดวกใกล้บินจากไทยไปกวางโจวประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
ครบจบที่เดียวเนาะ
ครบจบในที่เดียว แหล่งโรงงานมีตลาดค้าส่งมีนะคะ จะสั่งผลิตหรือว่าซื้อมาขายเนี่ยคือตอบโจทย์ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ สำหรับกล้วยนะคะก็แนะนำที่กวางโจวเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่สินค้าประเภทกระเป๋าเนาะแต่มันยังรวมไปถึงสินค้าแบบเสื้อผ้าแฟชั่นจิวเวลรี่เมคอัพสกินแคร์ทุกๆอย่างเลยค่ะก็มีที่กวางโจวค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มสินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นที่เมืองฝอซานนั่นเองค่ะสำหรับสินค้าทั่วไปหรือว่าสินค้าเบตเตอร์เล็กก็จะเป็นเมืองอีอูนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าด้านไหนนะคะ
อือหือ
แนะนำว่าให้สอบถาม CTW CARGO ก่อนเลย เพราะว่ามันจะมีลงในส่วนของ detail เพราะว่าเมืองแต่ละเมืองนะคะ ก็จะมีตึกแล้วก็ตลาดย่อยๆเนี่ยจำนวนมากเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสนใจเสื้อผ้าที่เมืองกวางโจวนะคะ ก็จะมี detail อีกว่าเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย เป็นชุดนอนชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการมีสินค้าที่ต้องการอยู่แล้วก็จะได้เลือกตลาดค้าส่งแล้วก็โรงงานผู้ผลิตที่ถูกต้องเนาะแล้วก็ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะคะว่าจะทำธุรกิจในด้านไหนก็สามารถที่จะไปดูในส่วนของงานแฟร์ได้เพราะว่าที่นั่นก็จะรวบรวมของสิ่งต่างๆไว้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เป็นสินค้าประเภทเดียวกันเนาะ
อืม อ่าถูกต้อง ถูกต้องอ่ะ ค่ะ ถ้าแนะนำเลย ถ้าที่ผ่านมาก็จะเป็น Canton Fair คือ
อืมต้องไปเนาะ
Canton Fair นี่คือเวลามีทีก็จะมีสาม phase เลย แล้วแต่ละ phase ก็จะมีหลายวันเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแนะนำจะเป็น ซี ไอ เอฟ เอฟ นั่นเองค่ะซึ่งทั้งสองงานนี้ส่วนใหญ่มักจะจัดที่กวางโจวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
CTW Cargo.